แฟนคลับใจหาย เทยเที่ยวไทย ปิดตำนาน 12 ปี ปิดตำนานเทยเที่ยวไทยกับความทรงจำดีๆที่มีต่อรายการท่องเที่ยวแนวใหม่ที่สร้างปรากฏการณ์ความสุขและ เสียงหัวเราะให้กับผู้ชมมาตลอด 12 ปี โดย EP สุดท้ายรายการเทยเที่ยวไทยนี้ทุกคนจะกลับไปเที่ยวพัทยาซึ่งเป็นจุดกำเนิดของรายการใน EP แรกนั่นเอง ล่าสุดทางก๊อตจิทัชชากรบุญลัพยานันท์หรือก๊อตจิเทยเที่ยวไทยได้ออกมาทวีตเผยว่ารายการ เทยเที่ยวไทยกำลังจะปิดซีซั่นแล้วหลังจากที่ทำกันมานานกว่า 12 ปีขอบคุณทุกคนจากใจขอบคุณจริงๆ จนกว่าจะพบกันใหม่ถ้าไม่มีเทยเที่ยวไทยจะกินข้าวกับใครสำหรับเทยเที่ยวไทยเป็นรายการท่องเที่ยวในรูปแบบไลฟ์สไตล์ของกระเทย ปัจจุบันออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 22:30 น.ทาง GMM 25 และอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ทางช่อง GMM TV และเทยเที่ยวไทยแอนด์เฟรน ดำเนินรายการโดยก๊อฟ กิตติพัฒน์ชลารักษ์ก๊อตจิทัชกรบุญลัพยานันท์และเจนนี่ปาหนัน ออกอากาศครั้งแรกวันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2554